ได้เวลาของมวยไทย7 สีแล้วนะครับ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคม แล้วก็เป็นอาทิตย์ที่ เชื่อว่าแฟนพันธุ์แท้ทั่วประเทศรอคอย เพราะว่ายอดนักชก 28 คนคัดแล้วเหลือ 4 คน วันนี้ชิงชนะเลิศ นำเอาผู้ชนะไป รอบชิงตัดเชือกกันนะครับ วันนี้ตัดเชือกเพื่อชิงชนะเลิศในโอกาสข้างหน้า คู่แรก มวยที่ทุกคนไม่คาดฝันนะครับว่าจะ ทะลุมาได้ถึงขนาดนี้ วันนี้เจอกันแล้วนะครับ ใครจะเป็นผู้ชนะระหว่างก้องเกียรติ Thorpran49 ครับนักมวยทางด้านมุมแดง ชูกำปั้นเลยครับว่ามั่นใจ ส่วนน้ำเงินนั้นเพชรพลังหนุ่มศิษย์นายกสิริชัยครับ วันนี้ ใครครับ จะไปยืนเพื่อชิงชนะเลิศ กรรมการธนวัฒน์วงศาสารครับห้ามมวยคู่แรก กรรมการให้คะแนนยอดยิงเกษรมาลาณรงค์ธนจันทร์และชัยนาทหานวิเศษ เพื่อเป็นเกียรติและเป็นกำลังใจให้กับมวยรอบคู่นี้ ขอเรียนเชิญผู้แทนจากบริษัท SCG Cement จำกัด ผู้แทนจากปูนเสือ คุณจุ้ยลิ่มกตัญญู ขึ้นให้เกียรติมอบพวงมาลัยเรียนเชิญครับ ในนามของสนามมวยช่องเจ็ดสีต้องขอบคุณบริษัท SCG Cement จำกัด ผู้แทนจากปูนเสือคุณจุ้ยลิ่มกตัญญู และ วันนี้ครับได้เวลาที่ท่านผู้ชมรอคอยแล้วนะครับ ใครคือผู้ชนะของคู่นี้ไปชิงชนะเลิศ ที่มองามวงวานครับเดือนหน้า เชิญติดตามเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนมวยทุกท่าน มวยไทย7 สีนัดสุดท้ายของเดือนพฤษภาคม วันนี้ 29 พฤษภาคมก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมครับ และก็วันนี้เป็นนัดสำคัญครับ เป็นรายการศึกมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันธ์แท้ครั้งที่ 11 จาก 28 คน ตัวจริง 16 สำรอง 12 วันนี้เหลือเพียงแค่ 4 คนในรอบรองชนะเลิศ และก็วันนี้เองครับเราจะได้คู่มวยที่จะเป็นคู่ชิง ระหว่างผู้ชนะของคู่ที่ 1 ก้องเกียรติ Thorpran49 กับเพชรพลังหนุ่มศิษย์นายกสิริชัยใครคือผู้ชนะ จะไปเจอกับผู้ชนะของคู่ที่ 2 สอนทองสกินเดียวยิมกับก้องกระนวลปอบูรพา นี่เป็น2คู่มวยรอบปูนเสือมวยไทยพันธ์แท้รอบรอง4คนในวันนี้ นอกเหนือจากนั้นคู่มวยของมวยไทย7 สีวันนี้ยังมีให้ชมกันอีกหลายคู่ครับ คู่ที่3เป็นรองคู่เอกเป็นการแก้มือระหว่างก้องกลีบเมฆต่อทักษิณเจอกับกลังปรีน้อยพิทักษ์ป่าผาแดง และคู่เอกของรายการวันนี้ แชมป์มวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่10ครับ ขวัญเมืองเพชรเมืองตราด เป็นอีกคนหนึ่งที่มาจากสำรองครับแล้วก็กลายเป็นแชมป์ วันนี้เขามาโชว์ฝีมือให้พี่น้องแฟนมวยได้ติดตามผลงานของเขา วันนี้จะเจอกับตวนเป๋เกียรติคมสิงห์ ขวาตกขอบวันนี้ลองมาลุ้นครับคู่นี้ใครคือผู้ชนะ และนี่คือ4คู่ตัวอย่างสำหรับมวยไทย7 สีศึกมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่11มาดูกันที่คู่แรกวันนี้ครับเพชรพลังหนุ่มศิษย์นายกสิริชัย นี่เป็นคู่มวยที่หลายคนครับ ติดตามผลงานเรียกร้องเพชรพลังหนุ่ม รอบแรกมาก็ฟอร์มไม่เท่าไหร่ครับแพ้ล้านเก้าเอราวัณแต่ว่าหลังจากนั้นมาชนะชาญชัยลูกบ้านใหญ่ชนะวิทยาเล็ก PKP Sport แล้วก็ก่อนที่จะเข้าสู่รอบ4คนนี้ก็แก้มือเอาชนะล้านเก้าเอราวัณมาได้ ในขณะที่คู่ชกวันนี้ครับ ก้องเกียรติ Thorpran49 นี่เป็นมวยที่มาจากสำรองครับ แล้วก็เข้าสู่รอบวันนี้เข้า4คนแล้วครับนี่คือนักมวยที่ดีที่สุด4คนสำหรับมวยรอบนี้ ฟอร์มการชกของก้องเกียรตินักมวยจากแม่แจ่มเชียงใหม่ ชนะสอนทองสกินเดียวยิม ชนะเขมราชสิทธิ์จ่าแปะ ก็เข้าสู่รอบนี้อย่างสวยงามครับแต่ว่านัดสุดท้ายครับคือเข้ารอบแล้ว แต่ว่าไปเจอกับมวยมาแทนกวางเงินเชิดชัยสินทวีวัฒน์ไปพลาดแพ้เขาครับเพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นคู่ที่น่าสนใจใครคือผู้ชนะ
ครับ วันชิงชนะเลิศครับจะเกิดขึ้น ใน อาทิตย์ที่2ของเดือนกรกฎาคมนะครับคือตรงกับวันอาทิตย์ที่10 กรกฎาคม ที่ MCC Hall The Mall งามวงวานที่เก่านะครับก็เที่ยวนี้ แฟนพันธุ์แท้ทั้งหลายกรุณานะครับ อย่านำเอารถส่วนตัวไปครับ ไปรถเมล์ไปรถประจำทางแล้วครับ เพราะว่า ครั้งแรกที่เราถ่ายทอดสดนอกพื้นที่ที่เดอะมอลล์แห่งนี้นั้น แฟนมวยพันธุ์แท้เกินกว่า 20,000 คนแล้วก็รถยนต์เป็นพันๆคันนะครับไปที่นั่นก็จะลำบากฉะนั้นไปรถประจำทางครับไปรถขนส่ง นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกในการจราจรของถนนงามวงวานด้วยครับเราคาดว่า ชิงชนะเลิศคราวนี้ก็แฟนมวยก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 20,000 เป็นอย่างน้อยครับ
ครับ แจ้งแล้วก็ทราบแล้วเปลี่ยนเลยครับว่า 10 กรกฎาคม คือวันชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือสุริยะในไทยพันธ์แท้ครั้งที่ 11 จบไหว้ครู ผ่านพ้นไปกับคู่ตัดเชือกครับ แน่นอนครับสอง คู่นี้ฮะไม่มีใครอยากแพ้ครับว่าไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้วครับต้องการผู้ชนะเพื่อจะเข้าไปชิงนะคุณชัยทัศน์
วันนี้แฟนๆที่ติดตามมวยรอบมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเชื่อเหลือเกินว่านาทีนี้อยู่หน้าโทรทัศน์ของท่านทั่วประเทศทีเดียวครับ
ครับสายมือมวยจากแม่แจ่มเชียงใหม่ครับจากตัวสำรองแต่ว่าประสบความสำเร็จครับเข้ามาสู่4คนสุดท้ายได้นี่ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วฮะแต่ว่าวันนี้ขออีกขั้นหนึ่งถ้าชนะวันนี้เข้าชิงครับรอเจอผู้ชนะของคู่ต่อไปแต่ว่าเราทั้งหมดท่านผู้ชมทั่วประเทศและที่ชมมวยไทย7สีอยู่ณเวลานี้ครับเรามาลุ้นกันเลยครับคุณธนกรครับ
ครับแล้วก็น้ำเงินครับวันนี้เพชรพลังหนุ่มศิษย์นายกสิริชัยนักมวยจากกระสังบุรีรัมย์ครับ เหนือเจอกับอีสานมาลุ้นครับ
น้ำหนักที่ทำการแข่งขันในรอบตัดเชือกยังคงเป็น116 ปอนด์ครับ รูปร่างคู่นี้ปาดหัวตัวเท่าเลยคุณชัยทัศน์ครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ
นักมวยที่แฟนๆจับตามองชั่วโมงนี้ ก้องเกียรตินี่แหละครับ ขึ้นมาได้อย่างไรทะลุมาถึงขนาดนี้ ไม่ใช่ดวงนะครับ ต้องฝีมือครับ
พูดถึงชื่อมวยการผ่านมวยแล้วไม่ห่างกันแล้วครับอยู่ในระดับเดียวกันครับ
ครับก็ก้องเกียรติฟอร์มที่ติดตาติดใจครับ ไฟที่ชนะสอนทองสกินเดียวยิมครับ
ครับ โอ้โหตีถึงน็อกเลยนะครับวันนั้นมาแทนครับ
เป็นการพลิกล็อกเหนือความคาดหมาย เรียกว่าหักปากกา บรรดาเกจิอาจารย์ทั้งหลายทั้งหมดเลยครับ
ครับแล้วก็ในขณะเดียวกันครับก้องเกียรติเองครับพอมาเจอมวยแทน กวางเงิน เชิดชัย สินทวีทรัพย์ครับกลายเป็นว่าพลาดเหมือนกันครับ
ครับ โอ้วันนี้เท่าที่ดูรายชื่อนักมวยที่เข้าตัดเชือกแล้วครับจากอีสาน3คนครับจากเหนือคนเดียวที่ทะลุเข้ามาถึงรอบ4คนสุดท้ายได้ครับ
ก็ตามลุ้นนะครับตามลุ้นตามเชียร์ว่าจะเป็นอีสานชิงกันเหนือหรือว่าอีสานพบอีสาน
เอาครับแข้งซ้ายนำก่อนเลยครับเพชรพลังหนุ่ม ก็ครั้งที่10ครับเป็นนักมวยจากใต้ขวัญเมืองเพชรเมืองตราด
ครับเดี๋ยววันนี้
ครั้งที่ 11ได้หล่นใต้ไม่มีแล้วครับตอนนี้
ได้ลุ้นแล้วครับแต่ว่าแชมป์คนที่10วันนี้ก็จะมาชกเป็นคู่เอกให้ชมด้วยนะครับ
ครับ
ขวัญเมืองเพชรเมืองตราด แล้วก็เปิดเกมเดินก้องเกียรติ
โอ้โหเตรียมหมัดมาครับเห็นแล้วนะครับว่าก้องเกียรตินั้นเตรียมขวามาครับ แต่ว่าแม่เพชรพลังหนุ่ม
โอ้
นัดหลังๆนี่ทั้งวิทยาเล็กทั้งล้านเก้าเขาก็ได้แสดงฝีมือให้เห็นแล้วนะครับ
ครับก็เป็นตัวเก่งทั้งนั้นครับ
ครับ
ทางวิทยาเล็กทางล้านเก้า ชนะมาแล้วครับ อ้าวครับขวาโดน
เป็นนักมวยที่มีเส้นทางโชว์ฟอร์มสวยสดงามตั้งแต่รอบแรกๆยันถึงรอบตัดเชือกรอบ8คนสุดท้ายครับ
นอกจากแผนดี ฝีมือดีแล้วนะครับวันนี้ใจต้องดีด้วยครับ
โอ้โหนี่ครับขวาเตะขวาต่อยขวาเลยครับแม่วันนี้ตั้งรับดีครับเพชรพลังหนุ่ม
ชกด้วยความละโอ้โหหมัดขวาของก้องเกียรติครับต่อยเข้าเต็มหน้าของเพชรพลังหนุ่มต้องเข้ามากอดไว้เลย
นี่ครับ นี่ขนาดโดนปลายหมัดนะครับ เห็นแล้วครับ เห็นแผนเด็ดของเกตดูรอบๆสนามมวยนั้นเนืองแน่นไปด้วย แฟนที่เหนียวแน่นจริงๆครับล้นแล้วนะครับไม่ต้องมาแล้วครับท่านที่อยู่ใกล้ๆดูนะครับภาพช้า เตะอ่านนะครับเตะไม่ให้เข้า ก้องเกียรตินั้นเตรียมหมัดมาครับเดี๋ยวดูนะครับแล้วโอกาสก็มาถึงดูครับดูนะครับ ยังไม่ได้โอกาสครับ ช่วงนี้ครับปั้งเนี่ยครับ เตรียมปั้นมา2 นาทีกว่ามาประสบ จังหวะเอาเมื่อ ปลายยกที่1
กับยกแรกได้เห็นฝีมือของทั้งคู่แล้วครับใกล้เคียงคู่ขี้ยก2ติดตามครับ
ครับ ยังเปิดเกมเหมือนเดิมก้องเกียรติครับจากแม่แจ่มเชียงใหม่ แต่ว่าวันนี้เพชรพลาหนุ่มเข้ามาชกละเอียดสุขุมรอบคอบพระต้องระวังหมัดของแม่ทางด้านก้องเกียรติโอ้โหหวดแข้งขวาเข้าไปแล้ว
มาพูดไม่ทันขาดคำครับยกแรกว่าตั้งรับดีครับเพชรพลังหนุ่มแต่ว่าโดนขวาก่อนมาแล้วเหลี่ยมนี้ครับ โอ้จังหวะยกจะตีครับเลยโดนเตะตัดล่าง
ก็เชื่อเหลือเกินว่าเพชรพลังหนุ่มปลายยกหนึ่งโดนหมัดของก้องเกียรตินั้นทำให้เขาต้องระวังมากขึ้นครับ
มีแข้งขวาครับคอยสกัดไว้เข้าหลวมไม่ได้ครับก้องเกียรติเข้าหลวมและโดนแข้งทันทีฮะวงในอีกครั้งหนึ่งของ ทางด้านเพชรพลังหนุ่มเข้าไปรวบเอาไว้ครับ
เอาครับเริ่มเข้าได้ตีได้ครับ ก้องเกียรติอาวุธเด็ดครับเข่าดีหมัดคมตอนนี้ต้องดูครับจะทำได้แค่ไหน
ก็ต่อยด้วยความฮึกเหิมนะครับต่อยแบบมวยได้ใจครับก้องเกียรติในขณะที่เพชรพลังหนุ่มนั้นดูเหมือนว่า ต้องระวังตัวมากกว่า
วันนี้เน้นครับเห็นแล้วเน้นอาวุธของก้องเกียรติคือเข่าครับ ต้องฝ่าดงแข้งเข้าไปก่อนแล้วถึงจะติดวงในได้ฮะ จับใน วงใน ยังแกร่งทั้งคู่ฮะ คีบได้ตีไปดอกหนึ่งเพชรพลังหนุ่ม
เอาครับ มาตีได้ทุกท่าโต้ได้ทุกดอกเหมือนกันครับเพชรพลังหนุ่มตอนนี้ล็อกในครับจับแล้วเสียบเจอเสียบหนักกว่าครับ
กดดันแล้วนะครับ
มีลูกยัดไส้เติมเข้าไปด้วยเพชรพลังหนุ่ม วันนี้อาวุธพกมาเยอะครับ มีแข้งมีเข่ายัดไส้ครับ ในขณะที่ก้องเกียรติลุยตีเข่าอย่างเดียวครับตอนนี้จับล็อกปิดหาช่องตีเข่า
ดูเหมือนว่า ทำท่าจะอึดอัดพอสมควรนะครับ ก้องเกียรติจับแล้วตียาก
ยกนี้ยังตั้งรับครับคอยโต้หนักๆเพชรลำแข้งซ้ายโอ้ยแข้งซ้ายเข่าซ้ายครับทำงานครับยกนี้ขวาไม่โดน
ต้องมีอาวุธเสริมด้วยครับก้องเกียรติครับเดินเข้ามาหลวมๆมาโดนอย่างนี้ตลอดนะ นี่ครับขวาแล้วแทง แล้ว
เป็นยกที่ ก้องเกียรติเป็นฝ่ายเดิน ลักษณะเดินไปโดนครับ
กันเอาไว้กันเอาไว้ครับ
ได้ลูกฉลาดลูกป้องกันตัวมาเสริมแล้วนะครับเพชรพลังหนุ่ม
ก็เกมนั้นยังเปิดไม่แต่โดนเข่าขวาครับโดนอีกดอกครับโอ้ยเจอเข้าไป2 ดอก
ตีได้นะครับเริ่มจะตีได้
อยู่ที่จังหวะต่างคนต่างโดนแล้วตอนนี้ ก้องเกียรติเข้าไปไม่โอ้โหเกมเริ่มเดือดแล้วครับคุณ